แล้วแต่ แต่ด้วยความที่ว่าอยากลองเลยมาเอาก่อนนี่มันนะ แล้วคือเราไปคนตัวเอาซื้อดูคนตัวเอาซื้อทั้งๆที่เขาก็ เออว่าบ่ใจอ่ะแกมาจ่ายคนเดียวเพราะเป็นคนโตของแก ผูกไปมาใหม่ อืม มันสี่อาทิตย์พุ่น เปิดฮือเวลาตั้งสี่อาทิตย์พุ่นใบเพิ่งจะมาต่อวันอาทิตย์ก่อนเนี่ย ขอตั้งแต่เดือนเมษาเพิ่งจะได้ใบใบเพิ่นแจ้งว่าเออได้ได้หันละ คล้ายๆกับใบวีซ่าของเฮานั่นน่ะ แล้วมันหมด หมดปีสามเก้าพุ่นน่ะนี่นี่สองพันยี่สิบสี่อ่ะ แล้วใบมันอยู่ถึงปีสามเก้าพุ่นน่ะโอ้ ได้จัดเหมือนกันสามเก้ากับยี่สิบสี่ สิบห้าปีอ่ะ ใบหนึ่งอยู่ได้สิบห้าปีอ่ะ โอ้ เฮามาเอาอยู่ทั้งๆที่ปุ่นบอกว่าฮื้อใจ กับคนโตเอาเนี่ย อันนี้ตาเหือเจ้าตาเหือในตำบลเด้อ นี่อัน เป็ด เป็ดมันเล่นน้ำ อันนี้ถ้าไผจะออกมันต้องบอกแจ้งไปเนี่ยแล้วเพิ่นจะเปิดอัน เปิดประตูน้ำหึ่งน่ะออกไปน่ะโบโบโบหันเหือเขาออกวันนั้น เขาต้องเอาเหือเข้ามาเก็บไว้ตั้งไหนเนี่ย จ่ายกาตีแป้งเลยเฮียนี่น่ะเฮียไปเจ็ดแป้งอะแต่กาตีอะจอดอะแป้งนะ นี่เจ้าในตำบลเจ้า เฮ้ยเดี๋ยวไปแอร์ตาตาเหือก็มัน ไปถ่ายแอปเปิลปิ๊บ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  เดี๋ยวไปกดหออัน ธนาคารเหมือนกันก่อนอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บเป็ดปับเป็ดปับ เป็ดปับเป็ดปับ ของหลวงเลยนี่นะเป็ดมันเองนะ เนี่ย อยู่ทั่วเลย อ้า เป็ดปับเป็ดปับหัวเขียว งามก็งามขนาดเลย ฝนหยุดละ ไปเดินแอลดีกว่า ไปซื้อกับข้าวกันเจ้า อืม นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บเป็ดปั๊บเป็ดปั๊บ เป็ดปั๊บเป็ดปั๊บ เป็นบ้านเฮาว่าเอาไปกินกันนะนั่นน่ะ อันนี้บ่ได้เด้อของหลวงเพิ่นเด้อ ไปละเนี่ยมา ที่ว่าการอำเภอนี่ ไผมาอันนี้กับอุ้ย แต่ ไผมาอัน แต่งงานกับมาทำเรื่องที่นี่ก็ได้ ในตำบลเฮาวันนี้เจ้าไปแล้วเด้อเจ้า ไปซื้อกับข้าวกันเจ้า